สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวธัญนาฎ ดุลลักษณ์ เลขที่ สามสิบสอง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับแปด วันนี้หนูจะมาพูดถึงกฎหมายน่ารู้นะคะ เรื่องพรบคอมพิวเตอร์ วันนี้หนูก็เลือกมาทั้งหมด หก ข้อค่ะ ปัจจุบันคอมพิวเตอร์ได้เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานองค์กรต่างๆ ทั้งภาครัฐ ทั้งภาคเอกชน คนทำงาน นิสิตนักศึกษา หรือว่านักเรียนนะคะ ล้วนเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ทั้งสิ้นเลย จึงจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่เราจะต้องศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้กระทำความผิดทางคอมพิวเตอร์ค่ะ มาเริ่มกันที่ข้อหนึ่งของเราเลยนะคะ หนึ่ง การพูดถึงระบบคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นการแชท การโพสต์ หรือว่าการจะทำอะไรก็ตามโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะคะ ก็จะถือว่ามีความผิดทันทีตามมาตราที่ห้า โดยมีโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน หรือว่าปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ ต่อมานะคะ ข้อสอง ก็คือการนำข้อมูลรหัสผ่าน หรือวิธีการเข้าสู่ระบบของเรานะคะ ที่ถูกป้องกันเอาไว้นำไปเผยแผ่ ก็จะเกิดความผิดตามมาตราที่หก คือมีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับค่ะ สาม การส่งข้อมูลหรืออีเมลก่อกวนผู้อื่น หรือส่งอีเมลสแปม หรือว่าฝากร้านตาม Facebook ไอ จี นะคะ ก็จะถือว่าเป็นความผิด ถ้าส่งโดยปกปิดหรือว่าปลอมแปลงข้อมูลนะคะ แหล่งที่มา ก็จะโดนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท แต่ถ้าเกิดว่าเราส่งไปโดยไม่เปิดโอกาสให้เขาปฏิเสธ ก็จะได้รับโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือว่าปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับเลยค่ะ สี่ การเปลี่ยนแปลง แก้ไข หรือทำลาย ไม่ว่าจะทั้งหมด หรือว่าแค่บางส่วน โดยไม่ได้รับอนุญาต จะมีโทษตามมาตราที่ เก้า จำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับ ห้า หากทำความเสียหายต่อระบบหรือว่าข้อมูลคอมพิวเตอร์ ส่งผลกระทบต่อบุคคลทั่วไป จะจำคุกไม่เกิน สิบ ปี ปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หากความเสียหายนั้นส่งผลกระทบต่อสาธารณะ เศรษฐกิจ ความมั่นคงกับประเทศ ก็จะจำคุก สามถึงสิบห้า ปี แล้วปรับ หกหมื่น บาท และถ้าหากการกระทำนี้ส่งผลให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย จะจำคุก ห้าถึงยี่สิบ ปี และปรับ หนึ่งหมื่น บาท ตามมาตราที่ สิบสอง ค่ะ และมาที่ข้อสุดท้ายของเรานะคะ นั่นก็คือข้อ หก หากเผยแพร่ภาพตัดต่อ ดัดแปลงภาพ ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามที่ทำให้ผู้อื่นเสื่อมเสียชื่อเสียง จะจำคุกไม่เกิน สาม ปี ปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท ตามมาตราที่ สิบหก หากข้อมูลผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ